ทุกคนฟังทางนี้ เกือบไปแล้วจริงๆ ฉันจะเล่าให้ฟังว่าแมวจรตัวหนึ่งช่วยชีวิตฉันไว้ได้ยังไง เมื่อวานฉันเดินกลับบ้านคนเดียว ซอยมันเปลี่ยวมาก แล้วจู่ๆก็มีผู้ชายสองคนเดินเข้ามาขวางทาง ฉันใจเสียเลย มีอะไรให้พวกผมบ้างไหมน้องสาว หนึ่งในนั้นพูดเสียงน่ากลัวมาก ฉันตัวสั่นไปหมด ฉันพยายามจะวิ่งหนี แต่พวกนั้นจับตัวฉันไว้ได้ ฉันกรี๊ดสุดเสียง ทันใดนั้นก็มีแมวตัวหนึ่งกระโจนเข้าใส่พวกนั้น มันข่วน มันกัด พวกนั้นตกใจ ปล่อยฉันแล้ววิ่งหนีไปเลย แมวตัวนั้นมันคือแมวจรที่ฉันเคยให้อาหาร ฉันตกใจมาก ไม่คิดว่ามันจะช่วยฉัน ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก ฉันพูดพร้อมกอดมันแน่น มันแค่ร้องเมี้ยว แล้วคลอเคลียฉัน ฉันรู้เลยว่าถึงแม้จะเป็นแค่แมวจร แต่มันก็มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าใคร หลังจากวันนั้นฉันรับเลี้ยงมันไว้เลย ตอนนี้ฮีโร่ของฉันนอนขดอยู่ข้างๆนี่แหละ บทเรียนคือ อย่าตัดสินใครจากภายนอก และการให้บางทีมันก็กลับมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง